โดนแล้ว สี่ผู้ประกาศน้องใหม่โดนชาวเน็ตจี้ถามแรงแบบนี้ ทำเอาบรรดาเฟ้นข่าวฮือฮาไม่น้อยเมื่อล่าสุดรายการทุบโต๊ะข่าวช่องอมรินทร์สามสิบสี่ได้เปิดตัว พิธีกรใหม่ของรายการนั่นก็คือวิลลี่แม็กอินทอช แพรรี่ไพรวัน เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เชียร์ที่คำพรอ่านข่าวเท่นพุทธอภิวันที่โบกมือลาไปก่อนหน้านี้ หลังจากที่ทั้งสี่คนรับหน้าที่ผู้ประกาศข่าวก็เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์มากพอสมควรมีทั้งดีและไม่ดีบางคอมเมนต์หนักถึงขั้นถามหาบัตรผู้ประกาศข่าว นอกจากนี้ยังมีชาวเน็ตเข้ามาชื่นชมการอ่านข่าวของเจนนี่ รัชนกด้วย ถ้าตัดเรื่องบัตรผู้ประกาศการอบรมต่างๆใดๆเจนนี่ได้หมดอ่านข่าวดีนะ ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า เขามีใบผู้ประกาศข่าวไหมครับไม่ได้ต้องการให้นางไปอบรมเพื่อบัตรอะไรนะแต่จริงๆมีบัตรมันก็ดีกับวิชาชีพ